ยกอก ปึ๊บ เรียบ อาวุธ หนึ่ง สอง สาม จังหวะสาม
ขึ้นหน้า สั่งวิดพื้นสิบทีเลย
เรียน นายกองใหญ่ อภิชาญวีรกุล รองนายก
เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถปฏิบัติงานเป็นผู้ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของ
ไหนนั่นสมศักดิ์
เป็นของเอ่อเช็คโกสเกียที่มันจะ เช็ค ของมาเอามาเอามาร้อยอสมา
หรือพี่น้องอส ที่รักทุกท่าน การ ฝึกและให้ความรู้กับพี่น้องอส ได้รับการ ใจ ที่จะถ่ายทอดความรู้ ความก้าวหน้าต่างๆได้มากเท่ากับ ผ่านการ
อาวุธ ยกอก ปึ๊บ เรียบ อาวุธ หนึ่ง สอง สาม
ไม่ว่าง่ายๆนะ
ขึ้นมาอยู่ที่กึ่งกลางลำตัวมือตก จากจากคีบเป็นกำครับแล้วก็มือซ้ายตบ คีบด้วยมือขวาให้คีบด้วยมือซ้ายให้ปลดล็อกแขนด้วยมือซ้าย จังหวะสาม
นะ ครับสอง หลัง
หน้า ระวัง มือซ้ายกดมือซ้ายกด
สั่งวิดพื้นสิบทีเลย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ